30,000พี่เขารับค่าไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ บิ๊กจะพามากินเกาเหลาเซี่ยงจีเลือดหมู ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนขอนแก่นวิทย์นะคะ และเขาได้รับมิชลินไกด์ด้วย ซึ่งเขาจะขายถึงประมาณ 11 โมงเช้านะคะ ไหนใครเคยไปกินบ้างคะร้านนี้รสชาติเป็นไง คอมเมนต์มาหน่อยนะ ส่วนบิ๊กเองเนี่ยนานๆได้ไปกินทีหนึ่งนะคะ ซึ่ง มันตื่นสายไง ไปไม่ทันไง <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง น่าทานมากเลย บิ๊กเห็นมานานแล้ว แล้วก็ เป็นมิชลินสตาร์ด้วย เดี๋ยวขอลองซิมน้ำเบิงกอนนะคะ น้ำซุปอร่อยอ่ะ ว้าว อันนี้คือบิ๊กชอบมากเลยนะคะ หมู มาชอบอ่ะบ้าชอบอ่ะ อร่อย ละลายเลย ละลายในปาก ว้าว สำหรับใครที่ชอบทานตับนะคะ นี่คือตับ เขาลวกได้พอดีนุ่มมาก ตับนุ่มๆบ่แข็งกระด้าง พอดีมาก นี่คือไส้ที่ของโปรดบิ๊กนะคะ สบายลิ้นอ่ะ มันสบายฟันไม่ต้องแบบ ไม่อันนี้น่ะ ไม่มีกลิ่น เหมาะกับมื้อเช้าจริงๆ ส่วนนี้ก็คือเกี๊ยวกุ้งนะคะเกี๊ยว <coughs> แล้วก็เป็นกุ้งเป็นตัวเลยนะคะ ข้างในเห็นไหม จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ ดูดิ กุ้ง อร่อยอ่ะ สำหรับใครที่อยากไปลองชิมนะคะ ร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะคะ ซอยทางเข้าโต้รุ่งร่วมจิตค่ะขอนแก่น